เอาละสิครับคุณผู้ชมครับยังไม่ทันจะแข่งก็เดือดซะแล้วนะครับก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับศรีลังกาครับล่าสุดปะทะกันด้วยบทสัมภาษณ์แล้วนะครับอีชิอินะครับยิงจิตวิทยาชนะขาดขณะที่โค้ชศรีลังกาพูดแบบนี้เดือดแน่นอนเกิดอะไรขึ้นพร้อมเจาะลึกประเด็นของธีรศิลป์ไม่มีชื่อในห้าสิบคนล่าสุดมีคำตอบแล้วว่าธีรศิลป์ comeback มาติดทีมชาติไทยในเอเชียนคัพได้อย่างแน่นอนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับพร้อมข่าวด่วนสุดช็อกครับเมื่อ ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซียตีข่าวใหญ่ครับเตรียมปลดแพทริกไคเบิร์ตหากไม่สามารถทำได้ตามเงื่อนไขคืออะไรมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเข้าสู่สถานการณ์ร้อนระอุของจริงครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะย้ำกันอีกรอบนะครับยี่สิบห้ามีนาคมนี้โปรแกรมนัดสำคัญครับไทยจะประเดิมสนามในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกด้วยการพบกับศรีลังกาล่าสุดเนี่ยเดือดตั้งแต่ในห้องแถลงข่าวกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผมชอบสถานการณ์นี้มากมันเข้มข้นนะครับเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มสำคัญอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเอเชียนคัพรอบคัดเลือกหนเนี้ยเอาเฉพาะแชมป์กลุ่มเข้ารอบเนี่ยดังนั้นทีมชาติไทยของเราจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเห็นถึงความจริงจังของอิชิอิชัดเจนเลยนะครับเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับพี่ใหญ่ของทีมชาติไทยอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์นะเรียกว่าโอ้โหต้องบอกเล่าแบบนี้นะครับว่าบทสัมภาษณ์ทุกท่วงทำนองของอีชิเนี่ยมันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจเล่าแบบนี้ก่อนนะครับอีชิอิเนี่ยแก เริ่มบทสัมภาษณ์ด้วยการบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ต้องเป็นแชมป์เท่านั้นจึงจะผ่านเข้ารอบจากการซ้อมทุกคนทำได้ดีรวมถึงเกมอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานนักเตะทำได้ดีดังนั้นจึงจะใช้นักเตะชุดนี้ต่อไปในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแล้วอีชีแกยังบอกนะครับว่าเราเนี่ยศึกษาศรีลังกา เล่นกับสปล่าสุดแต่ไม่รู้พวกเขาจะนำรูปแบบการเล่นมาใช้กับเราหรือเปล่าแต่ดูแล้วศรีลังกาน่าจะใช้เกมที่ดุดันมาเล่นกับเราฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเพื่อเก็บ สาม คะแนนแรกให้ได้นะครับ อีทีเนี่ยแกยังบอกอย่างชัดเจนว่าส่วนเรื่องการเป็นแชมป์กลุ่มและอาจจะมีผลเรื่องประตูได้เสียในความคิดของผมเนี่ยเรื่องการเสียประตูสำคัญมากดังนั้นเนี่ยเราชนะแค่ประตูเดียวนั่นคือสามแต้มอยู่ดีนะครับนี่ผมให้ให้หยุดตรงนี้ก่อนนะที่แกบอกว่าชนะลูกเดียวก็คือสามแต้มเดี๋ยวจะมาขยายความต่อเพราะว่า ผู้สื่อข่าวไทยครับมีการยิงคำถามนะครับอาจจะสงสัยแหละว่าเอ๊ะทำไมอีชิไม่ใส่ชื่อของธีรศิลป์เนี่ยลงทะเบียนใน list ห้าสิบนักเตะนะครับที่จะสามารถเล่นในเอเชียนคัพได้อะไรทำนองนี้ อีชิแกตอบดีนะว่าการที่โลกโซเชียลบอกว่าธีรศิลป์แดงดาเนี่ยไม่อยู่ใน list ห้าสิบคนสำหรับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเป็นเรื่องจริงนะแกก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมานะอีชิบอกว่าเพราะเราเนี่ยต้องการนักเตะที่ลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องประกอบกับก่อนหน้านี้เคยพูดไว้ว่าเมื่อเราไม่ผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาเราเนี่ยจำเป็นต้องเลือกนักเตะอายุน้อยเพื่อเตรียมคัดฟุตบอลโลกครั้งต่อไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของฝีเท้าหรือคุณภาพนักเตะแต่อย่างใดอีกเหตุผลคือตั้งแต่เข้ามาทีมทีมชาติเนี่ยรู้อยู่แล้วว่านักเตะที่เคยเล่นทีมชาติไทยมาก่อนนั้นมีฝีเท้าระดับไหนแต่ที่ตนต้องการเนี่ยคือการได้เห็นนักเตะใหม่ๆว่ามีศักยภาพมากแค่ไหนเพราะเป้าหมายของเราคือการสร้างเด็กรุ่นใหม่เพื่อเป็นตัวเลือกให้มากที่สุดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องนักเตะชุดเดิมๆที่เคยใช้อยู่แล้วก็ตอบแบบชัดเจนนะครับตอบแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าสถานการณ์ณวินาทีนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราก็ต้องก้าวต่อไปสู่เจนใหม่นะครับซึ่งผมชอบในสิ่งที่อีชิแกตอบในหลายๆข้อเนาะ ขยายความกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับกรณีของธีรศิลป์แดงดานะครับล่าสุดต้องขอบคุณข้อมูลจากพี่บับเบิลยิ่งลักษณ์รักสุวรรณนะที่แกออกมาขยายความตรงนี้หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยส่งห้าสิบรายชื่อแล้วนักเตะอย่างธีรศิลป์ไม่มีชื่อเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเคสของธีราทรอะไรทำนองเนี้ยตอนนี้ข้อมูลกำลังสับสนโอลหม่านนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับชี้อย่างชัดเจนเล่าแบบนี้นะครับสำหรับเรื่องของการไม่มีชื่อในห้าสิบคนแรกของธีรศิลป์แดงดาเนี่ยนะครับตามข้อมูลของพี่บับเบิ้ลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามระเบียบของการแข่งขันรอบคัดเลือกสองรายการเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนเบื้องต้นได้อย่างน้อยสิบแปดคนและไม่จำกัดจำนวนสูงสุดโดยต้องมีผู้รักษาประตูอย่างน้อยสี่คนขึ้นไปส่วนช่วงระหว่างแข่งขันแต่ละนัดสามารถเพิ่มชื่อเข้าได้แบบไม่จำกัดจำนวนแต่กระบวนการต้องเสร็จสิ้นภายในเจ็ดวันของแต่ละเกมการแข่งขันคือตามข้อมูลระบุชัดเจนนะครับว่านักเตะทีมชาติไทยลงทะเบียนไปสำหรับเตะกับศรีลังกาได้เยอะประมาณห้าสิบคนนะครับกรณีของมุ้ยเนี่ยกับธีราทร บุญมาทันที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพอไม่ส่งลงทะเบียนเราจะไม่ได้เห็นนักเตะสองคนนี้หรือเปล่าย้ำแบบนี้นะครับว่าทั้งสองคนยังสามารถลงทะเบียนได้นะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มนักเตะในอนาคตได้ตามที่มาซาทาดะอิชิต้องการและสำหรับการลงทะเบียนห้าสิบคนเนี่ยจะเป็นการแข่งขันในรอบสุดท้ายเท่านั้นคือถ้าไม่มีในรอบสุดท้ายห้าสิบคนก็คือไม่ได้มาแล้วแต่ตอนนี้สามารถเพิ่มรายชื่อได้นะครับชัดเจนชัดแจ้งนะครับหลายคนบอกโอ้โหอีชิเข้ามาเปลี่ยนทีมเยอะขนาดนี้นะครับเอาข้อมูลมาว่ากันเอาให้ชัด เอาให้ชัวร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญนะครับบทสัมภาษณ์ของชนาธิปเนี่ยก็น่าสนใจ ตัวของชนาธิปนะครับหรือพี่ใหญ่ของทีมชาติไทยเราเนี่ย ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนทำตามที่โค้ชวางแผนไว้ส่วนผมเองเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ในทีมอยากให้น้องๆเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเพราะตอนเราเป็นเด็กรู้ว่าหลายคนอาจยังเกรงใจทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยจึงพยายามทำให้ทุกคนผ่อนคลายและเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดเอเชียนคัพครั้งที่แล้วผมไม่มีส่วนร่วมเพราะเจ็บผมเชื่อทุกคนกระหายที่จะรับใช้ชาติอยู่แล้วส่วนตัวของผมเชื่อมั่นในตัวน้องๆว่าทุกคนกระหายที่จะรับใช้ชาติเช่นเดียวกันเงื่อนไขเนี่ยเรามีอยู่อย่างเดียวคือการเป็นแชมป์ผมและน้องๆรู้เรื่องนี้อยู่แล้วและผมเชื่อว่าน้องๆในทีมทุกคนมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มและจะเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพให้ได้ก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับทั้งตัวโค้ชและก็ตัวนักเตะนะแต่ที่กลายเป็นประเด็นเดือดร้อนระอุก็คือดูเหมือนว่านะครับ หนึ่งในชาติที่จะประเดิมสนามเจอกับไทยเราอย่างศรีลังกาเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่านะเปิดประเด็นได้แบบร้อนระอุสุดๆเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยศรีลังกาก็มีการปรับทีมเยอะนะครับเอาลูกครึ่งเข้ามาเยอะเนี่ยแล้วก็ตัวโค้ชเองเนี่ยก็เป็นโค้ชชาวคูเวตอย่างอับดุลลาอามูไทรีนะครับ ซึ่งโอ้โหไปเพิ่มความมั่นใจนะครับบุกไปชนะลาวได้สองประตูต่อหนึ่งเนี่ยดูศรีลังกาจะแบบ มั่นใจมากขึ้นน่ะนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่า ทางฝั่งของศรีลังกาเองเนี่ยมาแข่งไทยในครั้งนี้ก็พยายามจะโชว์โปรไฟล์นะว่าพวกเขาไม่ได้กดดันอะไรเลยนะครับเพราะว่าเป็นทีมรองจากไทยเยอะอยู่แล้วอันดับเก้าสิบกว่าของโลกเจอกับอันดับสองร้อยของโลกมันจะไปยากอะไรทำนองเนี้ย การให้สัมภาษณ์ของอับดุลลาอามูไทรีมันก็ชัดเจนนะครับเขาบอกเลย ถึงศรีลังกาจะแพ้ในเกมพรุ่งนี้ ผมก็ยังไม่โดนปลดเออเขาพูดเลยมั่นใจมากแต่เขาโยนความกดดันมาฝั่งไทยครับว่าแต่ถ้าหากไทยเกิดแพ้ศรีลังกาขึ้นมาเนี่ย มันจะกดดันกว่าหรือเปล่าโอ้โหเรียกได้ว่ายิงสงครามจิตวิทยามาได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณคุณผู้ชมนะฟังตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย จะรู้จะทราบว่าโอ้โหบทสัมภาษณ์นี้โคตรไก่อ่อนเลยนะครับเพราะว่าเอาตรงๆเนี่ย กุนซืออย่างมาซาทาดาอิชิเนี่ยที่ทีมชาติไทยแถลงข่าวก่อนนะคือตามไทม์ไลน์เนี่ยไทยแถลงก่อนแล้วก็ตามมาด้วย ศรีลังกาแต่ถ้าใครย้อนกลับไปดูที่ผมเล่าให้ฟังว่า อิชิเนี่ย จิตวิทยาแกชนะขาดจริงๆนะครับ สิ่งที่แกพูดไว้เนี่ยมันทำให้ตอนเนี้ยสถานการณ์ในทีมชาติไทยอ่ะค่อนข้างที่จะ soft และก็ผ่อนคลายกับประเด็นที่กุนซือญี่ปุ่น บอกชัดเจนอันนี้ผมว่าเป็น point สำคัญที่ผมว่าจิตวิทยาของชาวญี่ปุ่นมันแข็งแกร่งจริงๆ เขาบอกว่าแน่นอนนะครับเกมในการเจอกับศรีลังกาเนี่ยนะ ยังไงก็ได้ต้องมีสามแต้มชนะน้อยชนะมากก็คือสามแต้มเหมือนกันนี่เป็นการปลอบประโลมนะครับหรือประกาศส่งไปถึงนักเตะทุกคนว่าไม่ต้องเครียดเรื่องของการยิงประตูให้เยอะนะไม่ต้องเครียดเรื่องของประตูได้เสียนะ pattern แรกอย่างเลยอย่างแรกเอาสามแต้มก่อนไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเท่านี้แหละผมมองว่าณตอนนี้นะ ในงานแถลงข่าวผมว่าทีมชาติไทยชนะขาดด้วยจิตวิทยาทำนองนี้คือถ้าอิชิมาแล้วแบบโหเราดีกว่าเราเหนือกว่าแล้วพรุ่งนี้จะถล่มศรีลังกาเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นการกดดันนักเตะมากเกินไปแต่พอแกบอกแบบเนี้ย นักเตะทุกคนก็อยู่ในอารมณ์ที่ soft มากยิ่งขึ้นเล่นในบ้านตัวเองนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรครับยังไงกองเชียร์ก็ตามไปเชียร์อยู่แล้วนะครับขอแค่เพียงทำผลงานตามเป้านะครับชนะให้ได้ในเกมที่สมควรต้องชนะทุกอย่างจะดีเองนี่คือสิ่งที่ผมพูดได้เลยว่า มันร้อนระอุตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมการแข่งขันกันเลยทีเดียวนะก็ย้ำกันอีกรอบนะครับเกมนี้เดือดและมันแน่นะครับยี่สิบห้ามีนาคมไทยเจอกับศรีลังกาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะแข่งเร็วกว่าคู่ก่อนหน้านี้ที่เราเจอกับอัฟกานิสถานเราแข่งสองทุ่มเนาะแต่ครั้งนี้เราแข่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ติดตามและเป็นกำลังใจครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีสามสิบสอง YouTube ก็ บี จี Sport รวมไปถึง ช่องทางนะครับ TrueVisions Now ก็มีการถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามครับสนุกแน่นอนมันแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบที่สามครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมครับโดยการแข่งขันรอบนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่ทีมเข้าร่วมการแข่งขันโดยทีมชาติไทยของเราครับถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม ดี ร่วมกับเติร์กเมนิสถานไชนีสไทเปและก็ศรีลังกาโดยการแข่งขันในรอบนี้เขาแบ่งเป็นหกกลุ่มนะครับกลุ่มละสี่ทีมจะแข่งแบบพบกันหมดเหย้าและเยือนโดยจะนำทีมชนะเลิศของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะเข้าร่วมกับ สิบแปด ทีมที่ก่อนหน้านี้นะครับเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมายความว่าในรอบนี้ไม่ง่ายนะครับเข้ามาเล่น ยี่สิบสี่ ทีมเอาเพียงแค่หกทีมเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคิดว่าไทยจะเป็นหนึ่งในหกหรือไม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับถ้าฟังดูดีๆตั้งแต่ข่าวในงานแถลงข่าวที่มันร้อนระอุเนาะ เราจะได้เห็นประโยคนึงที่เรื่องของการปลดโค้ชนะครับที่ตอนนี้โห ผมพูดได้เลยว่ากระแสปลดโค้ชเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเข้มข้นแบบจัดๆครับคุณผู้ชมบอกแบบนี้เลยครับว่ากระแสปลดโค้ชเนี่ยกำลังกลายเป็นที่พูดถึงเพราะว่าเฮ้ย กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย อินโดนีเซียไม่แน่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดครับสื่อใหญ่ของอินโดอย่าง ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซียครับออกมารายงานนะครับว่า ทีมคนป่านะครับที่วันนี้เนี่ยมีโค้ชที่เป็นนักเตะระดับโลกอย่างแพทริกไคเวิร์ดเข้ามาทำทีมเนี่ยทำไปทำมาอาจจะเกิดโอกาส convert แบบรวดเร็ว เพราะว่ามีรายงานว่าเจ้าตัวจะโดนปลดออกจากตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะ ในเงื่อนไขแบบนี้ถ้าเกมนัดต่อไปอินโดนีเซียเล่นในบ้านจะเจอกับบาเรนแล้วถ้าอินโดแพ้บาเรนตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่าไคเวิร์ดเนี่ยเข้ามาประเดิมคุมอินโดเกมแรกนะครับก็เล่นเอาคนป่านี่เงียบเหงาเลยเงียบกริบเลยช็อกจัดเลยเพราะว่าบุกไปแพ้ออสเตรเลียแบบสู้ไม่ได้เลยครับห้าประตูต่อหนึ่งท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนบอลเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอันดับมันลุ้นเข้ารอบได้เลยแล้วพวกแฟนบอลก็คาดหวังเยอะว่าโหได้โค้ชระดับโลกได้นักเตะเก่งๆเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้อินโดหล่นมาอยู่อันดับที่สี่ของกลุ่มและโอกาสนะครับจะจบอันดับสองอันดับแรกที่ไปเลยเนี่ยมันแทบจะปิดประตูเลยนะครับแต่เล่าแบบนี้สถานการณ์มันจะย่ำแย่ไปกว่านี้อีกถ้าเกิดอินโดนีเซียแพ้ให้กับบาเรนในบ้านตัวเองทุกอย่างและโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกก็จะยากขึ้นอีกนะครับมันก็เลยกลายเป็นกระแสว่าทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับมีโอกาสมากเลยนะครับพังเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดตอนชินแตยังทำอ่ะโหโอกาสเข้าบอลโลกเริ่มเห็นเพราะว่าเอาชนะซาอุดิอาระเบียในบ้านได้นะครับทุกอย่างดูดีหมดแท็กติกเริ่มลงตัวเล่นเหนียวเสียประตูยากแล้วก็ยิงประตูได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าชื่นชื่นใจแต่ว่าพอเขาปลดโค้ชเกาหลีออกไปเนี่ยอินโดนีเซียทรงเดิมไม่มีครับแล้วกลายเป็นว่าคราวนี้ครับคุณผู้ชมความกดดันมหาศาลตัวของไคเวิร์ดเนี่ยเข้ามาคุมทีมอินโดไม่ถึงสามเดือนนะครับแต่ว่าเจ้าตัวกำลังจะโดนปลดแล้วนะครับเรียกได้ว่านึกถึงคำพูดของโค้ชศรีลังกาเลยนะครับศรีลังกาบอกผมแพ้สัก ห้าหก เกมผมก็ยังไม่โดนปลดแต่ว่าบางทีมเนี่ยถ้าแพ้เกมโอกาสโดนปลดมีสูง <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าโค้ชศรีลังกาดูอินโดนีเซียหรือไทยมากกว่าหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ต้องมาติดตามแล้วกันครับกลายเป็นประเด็นเดือดมากๆนะครับในช่วงอาเซียนอัปเดตที่โอ้โหผมก็ช็อกเหมือนกันอินโดจะพังขนาดนี้เลยเหรอแค่เปลี่ยนโค้ชไม่ถึงสามเดือนเนี่ยจากความฝันจะไปบอลโลกสู่สถานการณ์ที่อาจจะถึงขั้นไม่ได้ไปบอลโลกแถมต้องปลดโค้ชที่เป็นนักเตะระดับโลกอีกนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ